คุณผู้ชมคะ ในช่วงใกล้ที่จะถึงเทศกาลวันสงกรานต์นี้ หนึ่งในพิธีกรรมที่ชาวอีสานนิยมทำ นั่นก็คือพิธีสรงน้ำอัฐิ เนื่องจากเป็นวันที่ลูกหลานได้เดินทางกลับมากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา จึงถือโอกาสนี้ในการรวมญาติ เพื่อที่จะทำบุญและสรงน้ำอัฐิ เพื่อที่จะรำลึกและแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ คล้ายกับเทศกาลเชงเม้งของจีน ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้มีการรวบรวมและผสมผสาน ระหว่างวัฒนธรรมของชาวจีน และวัฒนธรรมของชาวอีสาน ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปศึกษาและเรียนรู้กันค่ะ
ตัสสะภะคะวะโตนะ
มาทิยามิ
สุราเมรยามัชฌะปมังปะทัง
สัพพมนุสายเวทนายสัมปโยติสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตัวติยามปิ
โย นิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโย
เมื่อวาน มื้อมื้อเช้าสวดถวายกันเลยอยู่วัด มื้อเช้าสวดถวายกันที่วัด
ผมมาฮอดมื้อเช้าครับ ประมาณเจ็ดโมงเช้า
ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโช
ประเพณีการไหว้
ค่ะ โอเค
บรรพบุรุษในช่วงสงกรานต์ของคน ไทยเชื้อเชื้อสายจีนนะครับ
โอเค
มาทุกปีครับ ช่วง เดือนต้นเดือนเมษาครับ ก็จะจะมากัน เกือบครบเลยครับ เกือบครบ ญาติบางคนก็อยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดนี้ก็มารวมกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ เอ่อน่าจะเป็นอาหารแบบจีนๆนะครับ
อืม
เป็นอาหารต้มจืดอะไรพวกนี้ที่ ที่บรรบรรพบุรุษชอบทานตอนที่ยังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ต้มจืดมีเป็ดไก่ผลไม้ ขนม มีครับ แล้วก็เครื่องเซ่นไหว้เครื่อง พวกเอ่อกงเต็กอะไรพวกนี้ครับ เอ่อ คนจีนปลูกฝังกันมาว่า เอ่อการความเรื่องความกตัญญูครับ ก็ ทุกปีเราก็กลับมารำลึกว่าเอ่อ เรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะบรรพบุรุษของเราเลี้ยงเรามาอย่างนี้นะครับครับผมก็ ก็รู้สึกว่า ได้ตอบแทนบุญคุณอย่างเงี้ยครับครับ
ภวา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ เต วิส นะทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังโฆปะสโมสุโข ตังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิช วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
ทุกทุกปีก็จะรวมญาติแยกแจ้งญาติพี่น้องมาทำบุญในช่วงเทศกาลเชงเม้งกับบังสกุล
ค่ะ
ให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับทุกปีครับ
ค่ะ
ทุกปีกันที่เตรียมไหว้ก็มี อาหารคาวก็พวก อาหารคาวเป็ดไก่พวกปูปลาฮะ แล้วก็อาหารหวานผลไม้พวกขนมหวานครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมกับไอ้ที่ ส่งบังสกุลพวก กระดาษเงินกระดาษทองครับพวกนี้รวมไปมีความรู้สึก
ค่ะ
แล้วก็สบายใจแล้วก็มีความสุขความเจริญเหมือนกับว่าเราได้ทำบุญให้ผู้ล่วงลับเหมือนว่า ผู้ล่วงลับได้รับบุญได้อะไรไปแล้ว มีความสบายใจสืบทอดได้เรื่อยฮะก็แจ้งลูกหลานก็
ค่ะ ค่ะ
นัดกันมาทุกปีสืบทอดไปเรื่อยๆ ครับ